นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายจากเลขาธิการศอบต.เป็นประธานเปิดสำนักงานที่ทำการได้กล่าวว่าการจัดตั้งสำนักงานสถานที่ทำการจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการบริหารจัดการของผู้ประกอบการและแรงงานไทยให้เป็นระบบเพื่อสนับสนุนครัวไทยสู่ครัวโลกและยังเอื้อประโยชน์เป็นศูนย์เจรจาธุรกิจการค้านับเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการ 5 จังหวัดที่จะนำผลิตภัณฑ์ของดีชายแดนใต้ศอบต.ไปจำหน่ายในมาเลเซียต่อไป
ครับในส่วนของ จัดการจัดตั้งศูนย์ที่สนับสนุนโดย ศบต.หรือศูนย์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้นำผู้ประกอบการมาในประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็ เราได้มีศูนย์ กลางการพบปะธุรกิจระหว่าง สมาคมผู้ประกอบการต้มยำประเทศมาเลเซีย แล้วก็ ผู้ประกอบการธุรกิจ SME หรือว่าผู้อุตสาหกรรมในพื้นที่ที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็จะได้มาพบปะกันนะครับศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ตั้งอยู่ถาวรในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เปิดเผยว่าการจัดตั้งสำนักงานสถานที่ทำการณกรุงกัวลาลัมเปอร์เป็นความพยายามของศอบต.และสถานเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ที่เห็นถึงความสำคัญที่จะส่งเสริมการประกอบกิจการร้านอาหารไทยในมาเลเซียให้ได้มาตรฐานและช่วยเหลือผู้ประกอบการและแรงงานไทยจากจังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากปัจจุบันมีพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งจังหวัดอื่นๆได้เข้ามาประกอบธุรกิจเปิดร้านอาหารต้มยำกระจายอยู่ทุกรัฐในประเทศมาเลเซียประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ร้านขณะเดียวกันก็มีแรงงานที่เป็นพนักงานเสิร์ฟมาทำงานอยู่ในร้านเฉลี่ยร้านละ 20-25 คนรวมแล้วมีคนไทยที่มาทำงานในภาคธุรกิจร้านอาหารต้มยำไม่ต่ำกว่า 120,000 คน
ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มโอท็อปมาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งวันนี้ผมรู้สึกภูมิใจมากในเมื่อทางรัฐบาลได้ให้โอกาส เอาสินค้าของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับกลุ่มของพวกเราทุกคน พี่น้องของเราได้ทำค้าขายในต่างประเทศคือใน ประเทศมาเลเซีย ผมรู้สึกดีใจนะครับ ก็ขอขอบคุณทางรัฐบาลทาง หน่วยงานศอบต.และทางสถานทูตที่ได้เปิดโอกาสให้กับกลุ่มของผม พี่เลี้ยงซึ่งเป็น พี่เลี้ยงทางศอบต.ของเรา ที่ช่วยดูแลณที่นี้ด้วย
โดยศอบต.สนับสนุนงบประมาณเช่าอาคารตึกวิสมา PTA ย่านกระปงบารูเมืองกัวลาลัมเปอร์เป็นที่ทำการเพื่อใช้ดำเนินกิจกรรมต่างๆเช่นส่งเสริมด้านการสอนภาษาไทยแก่แรงงานไทยและบุตรหลานของผู้ประกอบการร้านอาหารไทยในมาเลเซียและจะมีการเชิญวิทยากรจากสถาบันอาหารกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและกระทรวงพาณิชย์พัฒนาศักยภาพให้ผู้ประกอบการร้านอาหารไทยในมาเลเซียอีกด้วย อับดุลฮาดีเจยอ ถ่ายภาพ จามรีอนุรัตน์ รายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย